อ่านะครับ <coughs> นะก็อันนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็บอกบอกเข้าไปนะเผื่อใคร ยังไม่รู้นะครับ ก็ ดูกันนะครับ ก็ น้องเขาบอกว่า วิธีการ ใช้ Navicat Premium เนี่ย ประมาณว่าแก้ไขอะไรเงี้ย add GC นะครับ น้องบอกว่า add GC ใน Navicat Premium นะครับอย่างไรนะครับ ก็คือ ตอนที่เชื่อมต่อ Navicat Premium กับ เอส คิว แอล นะครับนะแล้วกด connect นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ ในคลิปก็มีบอกว่านี่นะ ก็วิธีการ connect ก็ดูในคลิปนะครับหาในคลิปผม ใน channel ผมนะครับ จากนั้นเรา connect มาแล้ว <coughs> จะมี data นะครับสองตัวนะครับ ตอนนี้มีแค่ warz นะครับ ก็คือแล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดมันจะมี warz กับ business business อะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับ อ่านี้ผมมีแค่ warz นะครับ มาที่ ดี บี โอ อ่าพอมาเข้ามา ดี บี โอ นะครับ มาที่เอ่อ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ น่าจะ user data นะ โอเคนะครับ คือตอนเนี้ยคือผมไม่ได้สมัครอะไร คือตอนนี้ยังเปิดเซิร์ฟไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้เปิดเซิร์ฟ ไอซอส ของ ไอ ที เอช อยู่นะครับ ที เอช วี สอง อะไรที่เขาเรียกกันนะครับ หรือว่า warz T warz ที เอช source สอง นะครับ <coughs> เนี่ยตอนแรกนะครับ ถ้าเกิดเราสมัครมันจะมี ไอ ดี เลยนะครับ ก็คือจะมี ไอ ดี ไอ ดี ต่างๆนะครับ อะไรเงี้ย <coughs> ให้เรามาที่ user i ไอ user data เนี่ย ก็จะมี custom custom ไอ ดี นะครับ ก็คือเราก็ดู custom ไอ ดี ที่เป็นอีเมลของเรานะครับ ก็กด copy มา แล้วก็มาเลื่อนหานะ ในกรณีที่มีหลายหลาย ไอ ดี นะครับ แต่ถ้าเกิดมี ไอ ดี เดียวเราก็ กดมาที่ user data ได้เลย เพราะว่ามันเป็น ไอ ดี ของเรานะครับ ไอ ดี เดียว ก็คือจะไม่มี ไอ ดี อื่น ก็มาปรับตรงเนี้ย game dollar ไอ้ game point กับ game dollar นะครับ game dollar ก็คือเงินเงินฟ้าหรือเงินผีแล้วแต่จะเรียกนะครับ game point ก็คือเป็น เป็น จี ซี นะครับ เป็นเงินเติมนะครับพูดง่ายๆหรือว่าเงินสีทองทองแล้วก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะเรียก <coughs> ก็ add ตรงเนี้ย ใส่เป็นพันพันหมื่นหมื่นแสนแสน นะครับ ก็แล้วแต่นะ พอพอแก้ไขเสร็จนะครับ กดเครื่องหมายถูกนะ แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรมันก็เลยไม่ได้นะครับ ก็วิธีแก้ก็แก้ตรงนี้นะครับ ใส่ช่องนี้ไป game point กับ game dollar นะครับ ใส่เข้าไป แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ เพื่อเซฟนั่นเอง เท่านี้ก็เป็นวิธีการเพิ่ม ไอ้แก้ไขไอ้เพิ่มไอเทมเอ้ย เพิ่ม เพิ่มดอลลาร์หรือเพิ่มเงินใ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 นรหัสแต่ละคนนะครับ พอจะพูดได้นะครับ ใน Account แต่ละคนนะครับการเพิ่มดอลลาร์และเพิ่ม Game Point นะครับ ให้ให้แต่ละคนนะครับ ก็เท่านี้นะครับ ก็ใช้ง่ายมากนะครับ โดยใช้เอา Navicat Premium Connect มานะครับ แก้ไขง่ายมากนะ โดยไม่ต้องใช้ เอ่อ เอส คิว แอล นะครับ Server นะครับ ก็เข้ามา ดี บี โอ แล้วก็ดู Account แล้วก็มาที่ User Data นะครับ แล้วก็มาแก้ไขที่ User Data นะครับ จะมี Game Point กับ Game Dollar นะครับ ตัวแก้ไขนะ ต้องการเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป แล้วกดเครื่องหมายถูกเลยเพื่อเซฟ จากนั้นก็ run serve แล้วก็เข้าดู ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ